สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะ กับป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจให้กับป้าอ้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าอ้อนจะพามานั่งชมเรือนะคะ ชมเรือขับเข้าขับออกนะคะ เป็นเรือโดยสารที่นำคนฝั่งนอร์เวย์มาเดนมาร์ก ฝั่งเดนมาร์กกับนอร์เวย์นะคะ ก็มีเรืออยู่สามชนิดที่ป้าอ้อนรู้จักนะคะ ก็มานั่งชมบรรยากาศไปแบบนี้ก่อนค่ะเห็นไหมคะว่าเรือกำลังวิ่งเข้ามานะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเดนมาร์กนะคะป้าอ้อนโดยสารมาเมื่อคืนนี้นะคะ ถึงนี่ก็เกือบหกทุ่ม ตื่นเช้าก็มานั่งชมเรือแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเรือโดยสารที่สปีดนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางจากนอร์เวย์ เดนมาร์ก เดนมาร์ก นอร์เวย์ ก็อย่างน้อยก็สามชั่วโมงขึ้นนะคะจะบรรจุรถได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็บรรจุผู้คนได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วป้าอ้อนก็จะทำคลิปในขณะที่ป้าอ้อนเดินทางในเรือลำนี้ด้วยนะคะ ก็ฝากชมไปเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ป้าอ้อนมีภาพสวยๆ มีบรรยากาศดีๆ ก็เลยอยากเก็บมาฝากแบบนี้นะคะของโคลไลน์นะคะ สีน้ำเงินค่ะชาวนอร์เวย์หรือว่าทางยุโรปใต้ก็จะโดยสารเรือแบบนี้นะคะ ข้ามฝั่งไปข้ามฝั่งมาเพื่อเที่ยวหากันนะคะ ในระหว่างประเทศนะคะ อันนี้เป็นเรือประมงป้าอ้อนเห็นภาพสวยๆ เอ้ยไม่ใช่อะเรืออะไรก็ไม่รู้เนาะ ไม่ใช่เรือประมง ป้าอ้อนก็เก็บภาพมาฝากนะคะ วิวบรรยากาศท่าเรือที่เดนมาร์กนี้ก็เป็นธรรมดานะคะ ใกล้สายน้ำก็จะมีคนมานั่งตกปลาอยู่แบบนี้นะคะ ราคาค่าโดยสารก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่วันแล้วแต่เราเช็คเจอถูกหรือไม่แพงอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือสีแดงของฟูดไลน์นะคะ อันนี้จะลักษณะมีโรงแรมภายในนะคะ ส่วนมากก็จะเดินทางไปสตาวางเงอร์เลยนะคะ หรือท่าเรือทานาง่า ซึ่งใกล้จากบ้านป้าอ้อนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างจะแพงนะคะ เพราะว่ามีโรงแรมพัก ใช้เวลาเดินทางประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะก็เป็นการสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าป้าอ้อนใช้บริการแบบนี้ นอนโรงแรมมาพักมาด้วย ถึงจะจ่ายแพงแต่ก็ทุ่นค่าน้ำมันรถค่ะ การที่จะขับจากสตาวางเงอร์มาขึ้นที่คริสเตียนซันนะคะ แล้วก็มาเดนมาร์ก ค่าน้ำมันกับค่าเสียเวลาก็พอๆกับค่าโรงแรมที่พักค่ะเพราะว่าเรือลำนี้จะจอดไม่ไกลจากบ้านป้าอ้อนนะคะ ใช้เวลา สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ เป็นเรือโรงแรมขนาดใหญ่นะคะ บรรจุรถ บรรจุผู้โดยสารได้มากมายเลยนะคะ ในอันนี้อันนี้ก็เป็นเรือแบบเร่งด่วนอีกชนิดหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าจะทำเสร็จเมื่อสองปีที่แล้วหรือไงเนี่ยนะคะ เพิ่งจะเคยใช้บริการเหมือนกันนะคะ ช่วงป้าอ้อนมาจากนอร์เวย์เข้าสู่เดนมาร์ก ในอันนี้ป้าอ้อนใช้บริการเรือลำนี้นะคะ เร่งด่วนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างในกำลังใหม่ค่ะ เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จ แล้วก็จะเป็นเรือที่สปีดเร็วมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ บรรจุรถบรรจุพลเมืองที่ข้ามมาฝั่งเดนมาร์ก ข้ามไปฝั่งนอร์เวย์ก็เยอะพอสมควรค่ะ ราคาก็แตกต่างกันไปในค่าตั๋วแต่ละวันนะคะ แล้วแต่ละท่านจะเช็คเจอวันไหนถูกวันไหนแพงก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เมื่อป้าอ้อนถึงเดนมาร์กแล้วนะคะ ป้าอ้อนก็มีเจตนาที่จะเดินทางไปทางยุโรปใต้นะคะ วันนี้ก็เลยขับรถไปที่เยอรมันนะคะ เยอรมันทางเหนือนะคะ ในทางด่วนระหว่างเดนมาร์ก เยอรมันนะคะก็จะใช้เวลาเกือบเกือบแปดชั่วโมงเลยนะคะ ขับไปพักไปนะคะชมวิวสองข้างทางกันไปนะคะ ไปเที่ยวเยอรมันด้วยกันค่ะเพื่อนๆป้าอ้อนจะเดินทางไปโครเอเชียนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่ป้าอ้อนเดินทางพักร้อนนะคะ ก็เลยบันทึกภาพสวยๆแบบนี้ไว้ตลอดเส้นทางเลยนะคะป้าอ้อนก็ถึงเยอรมันในจุดนี้นะคะ ก็นอนพักหนึ่งคืน ตื่นเช้าเราก็ขับกันไปต่อนะคะ ขณะที่เราพักจุดนี้นะคะ เราก็เดินเที่ยวห้างซื้ออาหารตุนไว้เพื่อการเดินทางในคลิปต่อๆไปนะคะ ในทัวร์ต่อไปในแต่ละวันนะคะ ซึ่งห้างจุดนี้นะคะ เป็นห้างที่พลเมืองที่เข้ามาเที่ยวเดนมาร์ก เขาก็จะมาซื้ออาหารกันจุดนี้ค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนรู้จักดีนะคะ หวังว่าทุกคนเคยมาที่นี่นะคะ แล้วมาเดินช้อปปิ้งไปด้วยกันนะคะ พรุ่งนี้เดินทางต่อค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ